<laughs> รถตะเบิด ให้แกเข้ามาตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเองเดี๋ยว เออให้เข้าไปนิดนึงให้ลกหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่เทนะครับ อ้าววันนี้เราได้รถคัน รถห้างครับรถสวยๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ โดมิเนเตอร์ครับ นี่ สวยไหมล่ะครับ นี่ครับ นี่แหละครับคันใหม่ครับ มาวันนี้วันแรกครับมัวแต่ไปทำงานที่อื่นครับ จัดเต็มกล่องมาเหมือนกันครับ นี่ครับ เราใช้แต่ฮีโน่ครับ แต่มีของเรามีเดก้าอยู่คันหนึ่งนะครับ ครับนี่ครับเรามีเดก้าอยู่คัน คันแรงของเราครับ นี่ จัดเต็มกล่องมาเหมือนกันครับ นี่ครับจัดเต็มกล่องมาเหมือนกัน จะมีสายไฟครับยังเข้าไปไม่ได้ครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ